จากใต้พิภพสู่เทคโนโลยีถ่านหินสะอาดตอน จากใต้พิภพสู่พลังงานเปลี่ยนโลก เชื่อหรือไม่ครับว่าพลังงานจากใต้พิภพอย่างถ่านหินนั้น สามารถขับเคลื่อนและสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกของเรามายาวนานกว่า สี่ร้อย ปีมาแล้ว โดยนับตั้งแต่ที่คนเรารู้จักถ่านหิน ถ่านหินก็ถูกใช้เป็นแหล่งพลังงานความร้อน และเชื้อเพลิงที่เข้ามาทดแทนการใช้ไม้ และเป็นเชื้อเพลิงสำคัญสำหรับเครื่องจักรกลไอน้ำครับ โดยมีการค้นพบแหล่งถ่านหินกระจายอยู่ทั่วโลก และพบมากที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ผ่านมาถ่านหินถูกใช้มากในบทบาทของแหล่งพลังงานความร้อนในภาคอุตสาหกรรม เช่น อุตสาหกรรมเหล็ก ปูนซีเมนต์ ปูนขาว ใช้ในการต้มน้ำเพื่อส่งไอน้ำไปใช้ในการอบยางและการอบไม้ ที่สำคัญถ่านหินยังถือเป็นเชื้อเพลิงหลักในการผลิตกระแสไฟฟ้าของโลก ซึ่งคิดเป็นร้อยละ สี่สิบเอ็ด ของเชื้อเพลิงทุกประเภทที่ใช้เลยทีเดียวนะครับ โดยในปัจจุบันมีการพัฒนาเทคโนโลยีถ่านหินสะอาดมาใช้ผลิตไฟฟ้าได้อย่างมั่นใจ และปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม